สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ รายวิชาภาษาไทยกับคุณครูลุลานะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเครื่องหมายต่างๆ มาดูกันเลยว่ามีเครื่องหมายอะไรบ้าง เครื่องหมายแรกนะคะ ทัณฑฆาต นักเรียนเคยได้ยินไหม เราจะเรียกเครื่องหมายนี้ว่า ทัณฑฆาต ทัณฑฆาตวางไว้บนพยัญชนะตัวใด ตัวนั้นจะไม่ออกเสียง ตัวอย่างคำ เช่น วันศุกร์ สัตว์ อารมณ์ ค่ะ เรามาดูกิจกรรมเครื่องหมายเชื่อมโยงชีวิตประจำวันกันนะคะ เครื่องหมายที่เราเรียนกันไปก่อนหน้านี้ก็คือเครื่องหมายทัณฑฆาต ทีนี้เราลองมาหาคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตในชีวิตประจำวันกันนะคะ ตัวอย่างแรกที่คุณครูนำมาให้คือคำว่า ความทุกข์ นักเรียนเห็นไหมคะ ทีนี้คำที่เหลือ นักเรียนต้องเป็นคนหาเองนะคะ ค่ะ เครื่องหมายต่อมานะคะ ไม้ยมก เราเรียกเครื่องหมายนี้ว่า ไม้ยมก ใช้เขียนหลังคำ วลี หรือประโยค เพื่อให้อ่านซ้ำคำ วลี หรือประโยคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวอย่างเช่น สวยสวย เด็กเล็กเล็ก เป็นต้นค่ะ เรามาดูกิจกรรม เครื่องหมายเชื่อมโยงชีวิตประจำวันกันนะคะ เครื่องหมายที่เราเรียนไปก่อนหน้า คือไม้ยมก ทีนี้นักเรียนลองยกตัวอย่างคำไม้ยมกที่ใช้ไม้ยมก ที่อยู่ในชีวิตประจำวันกันดูนะคะ ตัวอย่างของคุณครูคือคำว่า ง่ายง่ายทีนี้ ตัวอย่างที่เหลือนักเรียนต้องหาเองนะคะ ค่ะ เครื่องหมายต่อมานะคะ เครื่องหมายอัศเจรี อ่านว่า อัศเจรี ใช้เขียนไว้หลังคำหรือกลุ่มคำที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกต่างๆ เช่น ดีใจ เสียใจ ตกใจ รับรู้ ประหลาดใจ พอใจ หรืออื่นๆ ตัวอย่างเช่น โอ๊ย เจ็บจังเลย เฮ้อ โล่งอกไปที โอ้โห รุ้งกินน้ำสวยจัง ต่อมาเป็นกิจกรรมทบทวนชวนคิดนะคะ คำถามถามว่า การใช้เครื่องหมายอัศเจรีในข้อใด ผิดหลักภาษา ปกติแล้วเครื่องหมายอัศเจรีต้องวางอยู่ด้านหลังของคำที่แสดงความรู้สึกหรืออารมณ์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ข้อที่ผิดก็คือตัวเลือกขอไข่ อื้อฮือ หวานจัง เครื่องหมายอัศเจรีต้องวางอยู่ด้านหลังคำว่า อื้อฮือนะคะ เรามาดูเครื่องหมายสุดท้ายกันนะคะ เครื่องหมายนี้ชื่อว่า อัญประกาศ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของเครื่องหมายคำพูด ดูตัวอย่างนะคะ พี่ส้มปล่อยเก่งจังเลย น้ำใสตบมือนำ ทำให้เพื่อนๆทำตาม ฮ่าฮ่าฮ่า โจหัวเราะเสียงดัง โอ้โห เงินตั้งพันแน่ ของใครนะ โหม่พูดเสียงดัง ต่อมาเป็นกิจกรรมทบทวนชวนคิดนะคะ คำถามถามว่า ข้อความในข้อใด ใช้เครื่องหมายอัญประกาศ คุณครูจะบอกว่าในข้อนี้มีตัวเลือกที่ถูกอยู่2ข้อนะคะ ก็คือ ตัวเลือกตัวกอไก่ ดูนั่นดูนั่น หินเหมือนผ้าม่านด้วย กับตัวเลือกตัวคอควาย โอ้โห สวยจัง เพชรเต็มไปหมดเลย เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนเคยเห็นเครื่องหมายต่างๆเหล่านี้ จากที่ไหนบ้างไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณลุลาต้องขอตัวไปเตรียมบทเรียนสนุกๆให้นักเรียนได้เรียนในชั่วโมงหน้าก่อนนะคะ เจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ